ตู้เชื่อมที่ใครๆก็เชื่อมได้นะครับกับตู้เชื่อมของยี่ห้อ Golden สองระบบ MIG MMA เชื่อม ซี โอ ทู แบบไม่ต้องใช้แก๊สนะครับ ทดสอบเชื่อมเหล็กบาง ตู้เชื่อมตัวนี้ control กระแสไฟได้เสถียรมากเลยนะครับผมเชื่อมเหล็กบางไม่มีทะลุนะครับมือใหม่มือเก่ามือสมัครเล่นหรือว่าจะไปซื้อ ดี ไอ วาย ก็ทำได้นะครับ สามารถจ่ายกระแสไฟเบาได้นะครับผม วิธีการใช้งานแค่เล็งแล้วก็กดเชื่อมเท่านั้นเองนะครับ อ่ะพอก่อนครับเก็บสายก่อนฮะ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันนะครับ ทดสอบกระแสไฟบางนะครับ control ความเสถียร นี่นะครับรอยเชื่อมจะไม่ใหญ่เลยนะครับเนียนสวยไม่มีทะลุเลยนะครับผม นี่นะครับ เช่นเคยครับซื้อกับทางร้านเราไม่ต้องกลัวถูกหลอกตู้เชื่อม Golden ที่เรามารีวิวนำเสนอขายนะครับนี่เลยสายไฟออกจากตัวตู้เชื่อมนะครับถึงคนเชื่อมนะครับ ไม่ได้แหกตาเหมือนตู้เชื่อมไม่มีคุณภาพนะครับ ที่รีวิวการขายของเขาจะเอาตัวดีๆแอบข้างหลังแล้วก็ส่งให้คนเชื่อมนะครับผม ถ้าเหล็กหนึ่งมิลที่เชื่อมตอนแรกยังบางไม่พอนะครับ เราไปต่อกันที่สังกะสีบางเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งหก มิลเท่านั้นเองนะครับผม นี่นะครับเชื่อมได้นะครับ เก็บสายก่อนครับ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันนะครับผม แปรงอยู่ฝั่งนู้น นี่นะครับเชื่อมได้นะครับอลองยกดูก่อนฮะว่าหลุดไหมนะครับ เคาะ พลิกมุมฮะพลิกมุมดูรอยเชื่อมนะครับ เชื่อมได้นะครับ ต่อไปมาเชื่อมเหล็กกล่องนะครับกับเหล็กกาวาไนท์ขั้นพื้นฐานของการใช้งานจริงๆนะครับเล็งแล้วก็กดเชื่อมลากเดินแนวได้เลยนะครับกับตัวกระแสไฟเสถียรตัวนี้ อ่ะต่อไปกาวาไนท์นะครับ เก็บสายกันฮะ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันนะครับ เหล็กกล่องนะครับ ต่อไปกาวาไนท์เชื่อมง่ายมากเลยนะครับตัวนี้ ทดสอบเชื่อมเหล็กหนานะครับผม ใช้กระแสไฟแรงสุดเลยนะฮะ เชื่อมกับเหล็กเพจหนาหกมิลนะครับเอาแบบเต็มแม็กไปเลย ไฟแรงมากเลยนะครับ ถ่ายกันให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผม อพอก่อนครับ เก็บสายฮะ เดี๋ยวเรามาดูรอยเชื่อมกันนะครับ เชื่อมได้นะครับแล้วตอนเชื่อมที่เราทดสอบเราจะเชื่อมกับเหล็กสองแผ่นที่ประกบกันนะครับเราจะไม่ได้มาลากโชว์ตรงที่โล่งๆนะครับผม ทดสอบระบบที่สองของตัวตู้เชื่อมนะครับเชื่อมทูบ ทดสอบกับลวดสี่มิล แผ่นเพจหกมิลนะครับใช้กระแสไฟแรง ซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆเลยนะครับสุดขอบเหล็กเลยครับ เก็บสายก่อนครับ ตู้ตัวนี้ก็จะเป็น สอง ระบบนะครับ เชื่อม MIG ที่เป็นลวดเล็กๆก็ได้ หรือว่าเชื่อมธูปก็ได้ วิธีการใช้งาน MMA ภาษาอังกฤษคือเชื่อมธูป กดมาอีกที MIG เชื่อม MIG กดกลับมาอีกทีก็คือเชื่อมธูปนะครับ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันครับ นี่นะครับ รอยเชื่อมสวยเลยครับ